ทางเนื้อให้สุขเหลือหลายล้นลงพ้นอย่ามีทอสูงกะให้มีมากสากะให้มีเกินเงินกะให้มีท่อ
ครับช่วงนี้คือช่วง ทอดผ้าไตรครับ ทอดผ้า ไตรเพื่อทำบุญ
ข้าไม่ออแองแน่นนั่งแข่นเจ้าดอกกูเดียวพลังนั่นขอให้บุญตรวจเกี่ยวก็เกี่ยวพันธนัง
ส่ง ท่านพระครู สุตธรรม
ให้กำลังเจ้าแข็งให้เหือแห้งเจ้าหานดังท่าสร้างในหนังเรื่องไทยสรรสร้าง
บริรักษ์ บ้านทุ่งเตาไห
คือดำนงนางดาวิสาขาหน่อยนอเด้อขอให้พรสีขอจงนำคำสู่สุขคนเด้อคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านครับ
วัดทุ่งเตาไหครับ บ้านเตาไห ตำบลทรายมูลเฮา
สาธุครับ
อำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครครับผม
คุณพัชรกรปวนา 20 บาทคุณแม่อัมพร
ญาติธรรมกำลังหลั่งไหลมาครับ ใกล้สิถึงเวลาแล้ว
บ้านหนองหมักแซว 100 บาทคุณแม่ปราณีสิริบุตรหนองหมักแซว100
ยังอีกบ่กี่นาทีพี่น้อง
บาทคุณแม่วิไรวัน คุณวิไรวันแสนอุบลบ้านหนองชาติ100 บาทคุณจิรัชยา แสงบุราณบ้านสร้างแก้ว100 บาท
ครับเข้ามาเลยครับยับเข้ามาเลยครับ
คุณพ่อสมหวัง ร่วมรัก
ยับเจียนออกกันครับพี่น้อง
บ้านหนองหมักแซวคุณพ่อสมหวังร่วมรักบ้านหนองหมักแซว
คือญาติธรรม บ้านไกลบ้านไกลมามื้อนี้ซ้ำนัดกันครับ
100 บาท คุณแม่อุบลร่วมรักบ้านหนองหมากแซว
<laughs> ประมาณนี้ครับ
100 บาทคุณแม่อุดรพาชอบ บ้านหนองหมากแซว 100 บาทคุณแม่อำนวยพรหมสิริบ้านหนองหมากแซว100
นี่คืองาน
บาทคุณพ่อจันบ้านยังคำ
เพลิงศพของ
100 บาทครับหนองหมากแซวก็มาเนาะ
ท่านพระครู สุตธรรม
เห็นนามสกุลร่วมรักพาชอบของหลวงพ่อพระครูสิริโพธิวงศ์หลวงพ่ออุดม
บริรักษ์เฮา อยู่วัด ทุ่งเตาไหครับ
สืบทอดเพราะผมเองก็คือลูกศิษย์ลูกหาคนหนึ่ง
บ้านเตาไห ครับประมาณนี้ครับ
ของหลวงพ่ออุดม พระครูสิริโพธิวงศ์ตั้งแต่ปีพ.ศ.ที่เป็นบวชเป็นสามเณรอยู่เนาะเป่าไม่คือไม่กุละตั้งแต่36
เอายังมาเลยครับเขานั่งก็ได้ครับ
37 ปีขึ้นหลังกุละเนาะตั้งแต่พ.ศ. 30 31 ผมเป็นสามเณรบวชอยู่วัดโพสีจากอดีตสามเณรน้อยอยู่วัดโพสี
นั่งเลยครับตามสบายสบายเลย
อาจารย์ดีสั่งสอนมาหลายฟ้าฝน เรียนธรรมะจบบัณฑิตฝึกหัดตน ปุถุชนเรียบง่ายลูกชาวนา จากนักบวชเรียนจบเป็นมหาครับผมมหาปริญญาธรรม5 ประโยคนะครับทำงานมาหลายหน้าที่ต้องฝึกฝนเป็นดีเจนักจัดรายการคนมวลชนตู้มหาฉายาผมคนติดดินนะครับก็ลูกศิษย์ลูกหาวัดโพสีนะครับเห็นนามสกุลพาชอบ
สาธุ คือ ประมาณนี้ครับพี่น้องก็ขอขอบคุณ
เห็นนามสกุลร่วมรักนี่ตอนเป็นสามเณรน้อยอยู่ร่วมกันมีแต่นามสกุลนี้แหละ
เพื่อนๆหรือญาติธรรม หรือพี่น้องทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนี้ก็ขอให้
ลูกศิษย์ลูกหา ของหลวงพ่อมาอยู่ร่วมกันนะครับ
ได้บุญนำกันครับ สุขภาพแข็งแรงทุกคนทุกครอบครัวเด้อครับผมขอสวัสดีครับ
คุณแม่ดาราสิทธิกรม 200 บาท